สายรักสายเลือดตอนที่ 5 มนมีนาอยู่โรงพยาบาล เนื่องจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอเคยมีอาการกำเริบช่วงวัยเด็ก หมอทิติพี่ชายมนมีนาไม่อยากให้เกิดเรื่องขึ้นอีก เพราะอยู่ใกล้คนอันตรายแบบคุณใหญ่ไม่น่าใช่อุบัติเหตุ คุณใหญ่รับปากว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก หมอทิติไม่สนใจว่าคนในตระกูลของคุณจะเป็นเจ้าของโรงพยาบาล ถ้าคุณใหญ่ดูแลมนมีนาให้ดีไม่ได้ก็ช่วยปล่อยมนมีนาดีกว่า คุณใหญ่ย้อนกลับว่าหมอทิติเตือนในฐานะพี่ชายที่เป็นห่วงน้องสาว หรือคนที่แอบชอบ ผู้โทรคุยกับปอริน เรื่องข้อตกลง ปอรินแอบลังเลเพราะเรื่องเทาๆ ปอรินก็ไม่ใช่คนโหดร้ายถึงกับจะฆ่าใคร มีแต่ อาภาพัฒน์ที่คอยยุยงลูกไปในทางไม่ดี ปรเมศทำเรื่องให้คุณใหญ่อีกแล้วจนข่าวลือว่าเอชกรุ๊ปจะเปิดอ่างอบนวดจนหลายคนดราม่า แต่จริงๆแล้วคุณใหญ่ตั้งใจทำแค่ธุรกิจบาร์ แต่ปรเมศประกาศว่าจะมีอ่างอบนวด ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์เจชกรุ๊ปเสีย อาภาภัทรมาเตือนคุณใหญ่เพราะเธอไปดู ดวงมาว่าจะมีคนในตระกูลเดือดร้อน คุณใหญ่สวนกลับว่าแล้วคุณได้ดูดวงอนาคตของคุณหรือเปล่า คุณใหญ่กลางใส่อาภาพัฒน์เต็มที่ ปรเมศรู้แล้วว่าปอรินกับปราโมทวางแผนร่วมตัวกับผู้บริหารบอร์ดหลายๆคนเริ่มเห็นด้วยกับปราโมท งานนี้ปรเมศต้องจับขาเก้าอี้ประธานให้ดีดีมีหวังตกเก้าอี้ มาถึงปรเมศก็มาเอาเรื่องปราโมทจนเกินมีมวย และถ้าปรเมศไม่ใช่พี่คนโต มีหรือพ่อจะสนใจคนที่ไม่เอาไหนแค่โชคดี มีไอใหญ่ที่พึงพาได้ก็เท่านั้น ปรเมศหาว่าปราโมทอิจฉาเลยฆ่าพ่อของตนเองปราโมทโต้กลับ คุณเองไม่ใช่หรอที่น่าจะเป็นคนฆ่าพ่อ เพราะพ่อจะยกตำแหน่งประธานให้ใหญ่ นวลจันทร์เข้ามาห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วย ก็โยงไปในอดีตที่มีคนเสียชีวิตในบ้าน แต่เรื่องแบบนี้ใครจะอยากให้เกิด ตัดมาที่คุณใหญ่อยู่ดีก็มีอาการหน้ามืด ดูเหมือนจะถูกวางยาคงเป็นแผนการใครสักคนแถมยังโดนล็อกประตูอีก ข้างนอกก็เหมือนจะมีไฟไหม้ กลุ่มควันลอยเข้ามาในห้อง ดูทรงคุณใหญ่ไม่น่ารอด ละครก็คือละคร กว่ารถดับเพลิงจะมาก็เอาซะพระอาทิตย์ตกดิน มนมีนาที่ได้ดูข่าวก็อาการเป็นห่วงคุณใหญ่สุดๆ มีคนพยายามเข้าไปช่วยคุณใหญ่แต่เหมือนจะเป็นเรื่องยาก แค่เข้าไปก็สำลักคอวันตายได้แล้ว มนมีนาตามไปที่เกิดเหตุ ใหญ่ได้สติ อาภาภัทรมาดูที่เกิดเหตุ ปอรินก็แอบสติแตกอยู่ไม่น้อยกลัวจะมีคนอื่นที่พลอยซวยได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตอาจจะโยงมาถึงเราได้ มีฝีมือนายอู้วังเพลิงที่พับ คุณใหญ่ออกมาได้แต่เรื่องยังไม่จบดันมาเจออู้อีก โชคดีที่มีคนมาช่วยคุณใหญ่ได้ทัน นายอู้โทรมาให้อาภาพัฒน์ช่วย แต่กลับวางสายปรินกลัวว่าอู้จะมาล้างเอเค้นเราที่หลัง อู้โดนใหญ่ยิงเข้าที่ท้อง ก่อนที่นายอู้จะกระโดดลงน้ำ บุคคลปริศนาสั่งเก็บอู้ และให้เอาพินัยกรรมตระกูลเหมรัตสิริและให้สืบว่าคุณใหญ่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทนายพรชัยหนีโทรหาปรินให้มาช่วยเขา และบอกความจริงในพินัยกรรม เจ้าสัวปรีดายกตำแหน่งประธานให้เป็นของปริน ที่แรกปรินก็ไม่เชื่อคิดว่าเป็นแผนการของไออู้หลอกมาฆ่า แต่อาภาพัฒน์ก็คอยปลอบใจถ้าพินัยกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง เราจะได้ครอบครองทุกอย่าง ส่วนไออู้มันไม่สนใจพวกเราสองคน ตอนนี้มันสนใจแต่คุณใหญ่ ปรินไปรอตามจุดนัดพบแต่ก็ติดต่อทนายพรชัยไม่ได้ เพราะทนายพรชัยโยนโทรศัพท์ทิ้งไปแล้ว ความสวยยังไม่จบทนายขึ้นรถแท็กซี่ไปก็ดันเป็นคนร้ายที่มารอเอาพินัยกรรม ทนายพรชัยถูกเก็บเกิดเรื่องแล้วลิฟต์เกิดค้าง จนอาการของเนตรกำเริบ แต่ยังดีที่ตอนติดอยู่ในลิฟต์มีมนมีนาคอยดูอาการ ทุกคนช่วยมนมีนากับเนตรออกมาได้ แต่เนตรสั่งห้ามไม่ให้เรียกรถพยาบาล จบไปแล้วกับตอนที่ 5 สนุกกันไหม